ชีวิตเป็นของคุณ เป็นสิ่งที่คุณเลือกได้ตามที่ใจต้องการ ถ้าใครเข้าใจโครงสร้างต้นไม้แห่งชีวิต ในพลังงานของมนุษย์จะพบว่า ไม่จำเป็นที่คุณจะต้องเอาชนะหรืออยู่เหนือใคร ไม่ต้องต่อสู้แข่งขันสร้างความสำเร็จ คุณก็บรรลุเป้าหมายสูงสุดของชีวิตได้ และไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นความรัก ความอดทน ยอมเป็นคนเสียสละ แบกทุกภาระไว้ในบ่า คุณก็จะยังคงไปสู่จุดสูงสุดของชีวิตได้ นั่นเพราะในโครงสร้างต้นไม้แห่งชีวิตในคัมภีร์ คับบาลา สอดคล้องกับสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนในเรื่องทางสายกลาง เพียงคุณมีจิตที่มั่นคงเบิกบาน เป็นคนกระตือรือร้น มีชีวิตชีวา จิตใจงดงามและมีศีลอันบริสุทธิ์ พร้อมช่วยเหลือและสนับสนุนผู้อื่นด้วยความรักความเมตตา จักรวาลจะส่งพลังศักดิ์สิทธิ์ Higher Self Twin Flame ลงมาเพื่อดึงคุณขึ้นสู่ทางลัด เป็นทางสายตรงไปสู่ความรู้แจ้ง เพื่อเข้าสู่เส้นทางแห่งความหลุดพ้นได้ในที่สุด ขอเป็นกำลังใจให้ผู้ที่ต่อสู้กับชีวิตแล้วโดนชีวิตสู้กลับ พบกับเส้นทางลับในแกนกลางของตนเองได้ในที่สุด ด้วยรักจากจักรวาล ฮัตสึคเงะกลุ่มจิตจักรวาล